คำว่าอาสาสมัครอะครับคือมันจะไม่ได้อะไรเลยนอกจากความสุขที่ได้ทำเพื่อคนอื่น สวัสดีครับ ชื่อโน้ตพรรณพันธ์ ทรงขำครับ เป็นเจ้าของบริษัทซีเนฟาร์มครับ น่าจะ10กว่าปีนะครับ10 11 12 ปีผมจำไม่ได้เพราะว่านานนานมากเหมือนกัน ก็ตอนนั้นเข้ามาเป็นอาสาสมัครครั้งแรกๆครับก็คือได้มาถ่ายการบวชพุทธสาวิกาน้อย น่าจะเป็นครั้งแรกของประเทศไทยนะครับก็คือมีบวชประมาณ 20-30 คนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ทำมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาแต่สิ่งที่ประทับใจมากๆเลยนะก็คือวันหนึ่งไปกับคุณยายจ๋าคือท่านแม่ชีเนี่ยครับก็คือไปถ่ายเด็กแม่ชีน้อยอ่ะสวดมนต์ให้พรเนาะแล้วมันเกิดเหมือนแบบเหมือน ความประทับใจในเสียงความใสของเด็กๆอ่ะพอตอนนั้นมันทำให้กระทบจิตใจเราอ่ะคือเราก็เป็นผู้ชายที่แบบออกกองถ่ายกระโชกกระชากโคกข้างแบบพูดจาไม่ได้เพราะอยู่แล้วเงี้ยแล้วพอมันมีเสียงใสๆอย่างนี้เข้ามาปุ๊บเราเลยรู้สึกว่าเอ้ย มันเหมือนมันช่วย ขัดเกลาจิตใจเราอะไรบางอย่างทำให้ หัวใจมันสั่นอะไรเงี้ยต้องพูดคำว่าอย่างนี้อย่างนี้ดีกว่าครับเราอย่างนั้นเราก็เลยแบบ อ่ะช่วยเหลือท่านแม่ชีมาตลอดก็คือลามไปจนถึงทำซีรีส์ความรักศรัทธาปาฏิหาริย์2ภาคนะครับแล้วก็หนังฉายโรงนมัสเตเจ๊เอ๋บ๊ายบายครับแล้วก็ไล่ยาวมาจนถึงเป็นครูบาอาจารย์ให้เด็กๆในค่าย SOS หลายๆทีครับ คือเมื่อก่อนตอนทำงานเรารู้สึกว่างานเรามันก็ทำงานเอาเงินมันก็ไม่ได้มีคุณค่าอะไรมากมายเพราะว่าได้เงินมาก็จบได้เงินมาก็จบไง พอมาเริ่มทำงานอาสาสมัครผลงานออกมาปุ๊บเนี่ย มันสามารถฉุดช่วยได้อีกหลายๆคนก็เลยรู้สึกว่างานเรามีค่าไงพอมีค่าปุ๊บเราก็เกิดเป้าหมายเกิดเป้าหมายชีวิตพอมีเป้าหมายชีวิตก็เลยขอแฟนแต่งงานดีกว่าแล้วก็มีลูกแล้วก็ตอนท้องน้องซีเน่นะก็คือ มาอยู่ในโครงการจิตประภัสสรด้วยก็คือมาตั้งแต่อยู่ในท้องอ่ะมาฝากคุณยายจ๋าที่อยู่ในท้องครับหลังจากนั้นมาก็แอบคิดในใจตั้งแต่ตอนถ่ายพุทธสาวิกาแล้วว่า ถ้ามีโอกาสอยากให้น้องซีเนเป็นผู้หญิงตอนนั้นยังไม่รู้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแล้วก็อยากโตมาให้บวชอะไรเงี้ยครับสุดท้าย ผ่านไปประมาณ6ปีจนแบบวัยครบบวชได้แล้วอยู่ๆน้องซีเนก็มาขอบวชเลย ก็เลยกลายเป็นเรื่องแบบดีใจเรื่องที่2อะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นที่บวชตอน6ขวบตอนแรกเราก็ห้ามว่าลูกจะบวชจริงเหรอมันลำบากนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยสุดท้ายลูกก็คือเป็นคนบอกว่าหนูจะบวชเราให้ไปอยู่ที่เสถียรก่อน3วัน แล้วก็เพิ่มไป5วันเพิ่มเป็นอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยครับจนรู้สึกว่าอ่ะเขาพร้อมบวชแล้วก็เลยให้เขาบวช ไม่ได้อะไรเลย ผมว่าเป็นอาสาสมัครแล้วมันไม่ได้อะไรเลยอ่ะเพราะว่าคำว่าไม่ได้อะไรเลยนี่ก็คือมันสอนให้เราปล่อยวางบางอย่างไง คือบางคนคิดว่าเป็นอาสาสมัครต้องได้ต้องได้ต้องได้ได้โน่นได้นี่ตอบแทนอ่ะหรือการทำงานมันต้องได้เงินตอบแทนหรือว่าอะไรคือคำว่าอาสาสมัครอะครับคือมันจะไม่ได้อะไรเลยนอกจากความสุขที่ได้ทำเพื่อคนอื่นจริงๆแล้วมันเป็นการสอนตัวเองไปในตัวว่าการเป็นอาสาสมัครอ่ะ คุณอย่าได้อะไรกลับมาเลยเพราะว่าคุณต้องให้คนอื่นคำว่าอาสาคือออกไปรับใช้อ่ะ คุณต้องรับใช้คนอื่นอ่ะคุณจะเอาอะไรคุณจะได้กลับมาได้ยังไงอะไรเงี้ยครับแต่จริงๆแล้วสิ่งที่ได้กลับมาจริงๆมันคือ ความสุขของการทำงานมากกว่าแค่นี้แหละครับ
อันไหนมันต่ำๆเราก็เอามันออกไปซะ ชีวิตเนี่ยมันจะไปต่อได้ในเรื่องที่สูงๆไง
ผู้ใหญ่อะต้องเลิกจับผิดเด็ก แต่ผู้ใหญ่อะ ต้องหันมาจับถูกเด็กให้ได้
ชีวิตคนเราเนี่ยมันสั้นนักนะ เราจะอยู่บนโลกอีกนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้